เรื่องพุทธหา
สวัสดีครับเพื่อนๆครับพาเพื่อนๆมาฉลองวันเกิดพี่สะใภ้นะครับผม ตามชื่อนี้เลยครับ เป็นวุ้นเค้กนะครับสวยงามมากครับตอนนี้ประกอบอยู่เนาะ ครับมาแล้วครับผม กับข้าวกันอย่างดีนะครับผมนะ ง่ายๆเนาะ มียำมะม่วงมีสุกี้แห้งผลไม้ก็มีแตงนะครับ สับปะรดนะครับผม แคบหมูครับ มาครับทุกท่านครับผมฉลองด้วยกันครับนะครับพี่สะใภ้
เปิดเลื่อนขึ้นมาแล้วก็2 2 2 5 2 5
ร้องเพลงเลยอีกรอบหนึ่ง Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
อ้าวเป่าเค้กเลย
เดี๋ยวเป่าไม่ได้กล้องนี่มันไปเปิดมันก็แล้วนี่ตายเลยตัวกล้องมันไม่มี
พี่มี
เลย
มีโต้
มีเขามี
ไหนนะตรงไหนนั่นน่ะตัวกล้องมันน่ะ
พี่มีดอีโต้มาเลย
มี มิดดีแหละ
มีโต้พี่มีถือมีโต้พี่สาวถือมีโต้เนี่ย
ตะแคงนี่ได้ไหมเนี่ย
มีดอีโต้
เจ้าของวันเกิดเริ่มงง
อ้าว
ตื่นเต้ว
อ้าว
ฟัน เป่าเป่า
อธิษฐานก่อนทุกคนอธิษฐาน
อาจารย์กันเลยครับ นี่รวมญาตินะครับ พี่สาวพี่ชายพี่สะใภ้นะครับผมนะ
เปล่า พี่มีดอีโต้ฟันเลย มีดชบา
ฮาเลลูยาขอพระเจ้าอวยพรนี่มีอีกหนึ่งอัน
มีของที่ระลึกให้พี่สะใภ้ด้วยนะครับผม
กระเป๋าแบรนด์เนม
เป็นกระเป๋านะครับ
เอาถ่ายแล้วก่อนถ่ายแล้วถ่ายที่เค้กมา
ที่เทียมเลย
ทางนี้ทางนี้ของกองไอเทียม
นี่ถ่ายวิดีโออยู่นะครับของที่ระลึกเป็นกระเป๋าสตางค์นะครับผมนะครับ พี่สาวมอบให้พี่สะใภ้เนาะ ขอให้มีความสุขนะครับสุขภาพแข็งแรงครับพี่ตุ้ยครับ พระเจ้าอวยพรครับ เรียบร้อยนะครับ
เปิดเปิด
มาชม
เปิดเปิดเปิด
มาชมเค้กอยู่
เปิด
เดี๋ยวลุ้นในกระเป๋าคืออะไร
โอ้อันนี้ขวัญถุง โชว์อันนี้ขวัญถุง
ขวัญถุง
ขวัญถุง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 
ตกใจนึกว่าแบงค์พันไม่ใช่ แบงค์ร้อยขอดูเลขหน่อย
อ๋อเลขละคะ663นะคะงวดนี้นะคะที่จะถึงนี้นะคะ
663นะเลขท้าย คลิปนี้ก็จบไปนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผมนี่ก็เป็นความสุขเล็กๆนะครับ ในครอบครัวนะครับผมได้มาถ่ายเพื่อนชมครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม เป็นกำลังใจกันเลยนะครับผม
ฮะ
จะทำคลิปดีๆเพื่อนชมครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ถ่ายด้วยเอาพี่ถ่ายพี่สาวพี่สาวพี่สาวมีรางวัล